สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านผู้ชมที่เคารพนะคะ วันนี้ป้าแมวมาสวัสดียามเย็นอีกแล้ว ท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวป้าแมว อ่า ท่านผู้ชมที่สั่งบอนสีป้าแมวมาป้าแมวจัดส่งให้วันจันทร์นะคะ เป็นวันจันทร์นะ เพราะว่าป้าแมวส่งไปรษณีย์นะคะ ค่ะเดี๋ยวป้าแมวก็มาเริ่มต้นที่บอนสีสวยๆที่บ้านป้าเขียวนะคะ วันนี้ป้าเขียวให้มาช่วยไลฟ์ป้าแมวก็มาช่วยกันไลฟ์ช่วยกันขายของนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวป้าแมวพามาดูนะคะ ป้าเขียวจะแนะนำอะไรก่อนเอ่ย เอาใช้คนก่อนไหม
ชายชน ชายชนเขาจองแล้ว
แต่จนจองแล้วแต่ที่ไม่จองมีไหม
ไม่จองไม่จองมันก็มี
ไซส์เล็กใช่ไหมพี่
ใช่ไซส์เล็กร้อยห้าสิบ
อ้าว ป้าเขียวปล่อยให้ร้อยห้าสิบมีสองกระถางนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ มีสองกระถางนะป้าเขียวปล่อยร้อยห้าสิบนะคะ ชายชนนะคะ
อืมร้อยห้าสิบ
อ่าร้อยห้าสิบอ้าวมีมาอีกกระถางเป็นสามกระถางค่ะท่านผู้ชมค่ะอ่ะมามาลูกไม้ก่อนนะคะเดี๋ยวป้าแมวแนะนำต่อนะพี่เขียวมีอะไรแนะนำออกมาเลยนะ
ค่ะลูกไม้ปลาลูกไม้เมล็ดค่ะ
อืมเป็นโอ้โหสวยมาก
กัดสีหมดแล้วค่ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวป้าแมวพาดูนะคะท่านผู้ชม ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ราคาอยู่ตรงหน้าป้าแมวเนี่ยทุกกระถางนะคะห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมทุกกระถางนะคะห้าสิบบาทนะเดี๋ยวป้าแมวแพนกล้องมาเรื่อยๆนี่ใบเขาจะแปลกๆนะคะ เดี๋ยวจะป้าแมวบอกจะบอกนะนี่ เป็นไม่ใช่ไม่ใช่ต้นเดียวนะคะท่านผู้ชมไม่ใช่ต้นเดียวนะ มีสองต้นบ้างสามต้นบ้างนะคะท่านผู้ชมนี่ป้าแมวพาดูนะคะ นี่สาย dark นะคะท่านผู้ชมสวยมากอันนี้สวยจริงๆเลยสวยมาก นี่ก็กัดโอ้โหลูกไม้เขาจะกัดสีไปเรื่อยๆนะป้าเขียว
ใช่ค่ะ
นี่
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมค่ะดูต้นนี้สิคะเนี่ยเห็นไหมสวยเนี่ย
มีสองสองฟอร์มกอค่ะสองต้นสองต้นในกระถางค่ะ
สอง สองต้นใช่ไหมป้าเขียว นี่ท่านผู้ชมค่ะนี่เขาเขาใบใหญ่มาเห็นไหมจากจากเขากลายเป็นเขียวนะคะท่านผู้ชมนี่เขาเขียว
อ่าเขียว
ที่ท่านผู้ชมซื้อลูกไม้ป้าแมวไปเขาเขียวนะคะท่านผู้ชมเขาจะกัด
อ่าใช่
เขาจะกัดไปเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมแดดร้อยนะคะ ขอให้เป็นแดดร้อยนะเขาเขาไม่ค่อยชอบอยู่ในร่มนะป้าแมวบอกก่อนนะ
สีปากนะ
สีปาดเหรออ่ะเท่าไหร่เอ่ยสีปาด
อ่า เจ็ดสิบบาทค่ะ
โอ้ยกัดสีสวยขนาดนี้เลยสีปาดเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวโทรหาป้าเขียวนะคะเดี๋ยวป้าแมวแนะนำลูกไม้ก่อนนะ อันนี้เป็นลูกไม้ใบหยิกท่านผู้ชมดูสิคะใบหยิกนะคะนี่เป็นแบบนี้นะสวย อันนี้เป็น อุ้ยสวยมากสวยจริงๆเลยเป็นฟอร์มกอนะคะท่านผู้ชมเป็นสองต้นนะคะ เป็นสองต้นสามต้นนะห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมห้าสิบบาททุกกระถางนะคะโอ้โหสวยจริงๆลูกไม้ป้าเขียวนี่นะคะท่านผู้ชม
สวย
ห้าสิบบาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะแคปหน้าจอโทรหาป้าเขียวป้าเขียวเบอร์อะไรคะ
ศูนย์แปดศูนย์
ค่ะ
เก้าสี่ห้า
ค่ะ
เก้าแปดศูนย์สี่
add ไลน์ได้เลย
ค่ะเบอร์นี้ add ไลน์
ค่ะ ป้าเขียวต้อง ต้องเปิด
เปิดเลย
ไม่ไม่คอยอยู่กับโทรศัพท์ด้วยป้าเขียวไม่ค่อยอยู่โทรศัพท์เนาะ
โอเคโอเคค่ะ
อ่ะท่านผู้ชมค่ะอันนี้เป็นลูกไม้ของพญามนนะคะท่านผู้ชมเป็นลูกไม้ของพญามนนะคะ เป็นฟอร์มกอนะป้าเขียวเอาเท่าไหร่เอ่ยสามกระถางนี้
กระถางละห้าสิบบาทเหมือนกัน
ห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมกระถางละห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้เป็นลูกไม้นะคะ เหมือนคล้ายเรนูนะคะ เรนูนครนะคะท่านผู้ชมป้าแมวบอกก่อนนะคะคล้ายเรนูนครนะคะป้าเขียวขายเท่าไหร่
กระถางนี้หกสิบบาทกันแล้วกัน
อ่าหกสิบบาทนะคะท่านผู้ชมกระดูกใบชัดเจนนะคะ เหมือนเรนูนครนะคะ มีสองกระถางท่านผู้ชมแล้วโทรหาป้าเขียวนะคะ มีสองกระถางนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะป้าแมวพาดูนะนี่นะคะ
เออเออใช่ใช่
นี่ท่านผู้ชมค่ะดูสิคะมันเขาเป็นฟอร์มกอนะคะ เป็นฟอร์มกอเขาจะกัดสีไปสวยมากกว่านี้อีกนะคะ ลูกไม้นะคะป้าแมวรับรองว่าสวยค่ะท่านผู้ชม โอ้โหวันนี้ลูกไม้ป้าเขียวสวยมากอ่ะป้าแมวพาชมนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ นางใหม่เท่าไหร่คะป้าเขียว
นางใหม่ก็ห้าสิบบาทค่ะ
นางใหม่ห้าสิบบาทนะนี่นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ ลูกไม้ ทุกกระถางใช่ไหมป้าเขียวห้าสิบบาทนะ
ค่ะทุกกระถางค่ะลูกไม้เออ
ค่ะนี่นะคะ หลวงราชเท่าไหร่เนี่ยมีกระถางหนึ่ง
ลงลาด แปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาทโอ้โหท่านผู้ชมขาดูลูกไม้ไก่ที่เคยซื้อป้าแมวไปยี่สิบบาทบ้างสามกระถางร้อยบ้างนะคะท่านผู้ชมเขาจะกัดสีแบบนี้นะคะ
เออ ใช่ใช่
วันนี้ป้าเขียวขายยังไงคะเนี่ยฟอร์มกอสอง
ห้าสิบบาทค่ะไซส์ใหญ่แล้วค่ะ
สองต้นนะคะท่านผู้ชมสองต้นนะคะ กัดสีแล้วนะคะ เขาจะเล่นสีไม่หยุดนะคะท่านผู้ชมเขาจะไปเขาจะไปมากกว่านี้นะคะ สีเขาชอบแดดร้อยนะคะ แบบนี้นะเขาชอบแดดร้อยนะคะท่านผู้ชม
อันนี้ก็อีกอย่าง
แดดร้อยนะคะ เดี๋ยวนะ ทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมห้าสิบบาทต้นนี้เหมือนคล้ายมงกุฎรุดด่าง นี่นะคะ เห็นไหมคะเขาจะกัดสีนี่ นี่นะคะ เหมือนไก่หรืออะไรเอ่ยที่ถือไว้ป้าเขียว
อืม อันนี้ก็สายดาร์ก
อืมสาย dark เนาะเท่าไหร่เอ่ย
สวยค่ะ อันนี้หกสิบค่ะ
หกสิบบาทนะคะ ที่ป้าเขียวถือนะ
ฟอร์มใหญ่แล้ว
อืมท่านผู้ชมนี่ป้าแมวพามาดู นี่ฟอร์มนี้สิเบลเลอร์เลยดูสิเท่าไหร่เนี่ยป้าเขียว เจ็ดสิบบาทได้นะ
เอออ่ะ
เพราะมันโหสวยสวยมาก
ฟอร์มกอ
มีสามสามกระถางนะคะท่านผู้ชมกอแน่นบึกๆแบบนี้เลย เจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะเจ็ดสิบบาท สวยมากเขาจะเล่น สีแตกออกต่างออกไปอีก สวยจริงๆ อันนี้เท่าไหร่ป้าเขียว กัดสีได้สวยอ่ะ
อ่า อันนั้น อันนี้ร้อยอันนี้ร้อยนึงเนี่ยจำ
เท่าไหร่จ๊ะ ไหนไหนร้อยหนึ่ง
นี่เนี่ยร้อยนึง
อ๋อนี่ร้อยหนึ่งนะคะท่านผู้ชมนี่ร้อยหนึ่งนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะ อันนี้ล่ะป้าเขียว
เจ็ดสิบบาทค่ะ
เจ็ดสิบบาท ไก่นี่ล่ะ
ไก่นี่ก็
เอาไปเจ็ดสิบบาทเท่ากันเลยป้าเขียว
ค่ะ เพราะว่ามีหลายต้นนะคะสามถึงสี่ต้น
อืมนี่สามต้น จ้ะเจ็ดสิบบาทนะ
ค่ะสามถึงสี่ต้นค่ะลูกไก่
อืมสวย
ถ้าลูกสามถึงสี่ต้นราคาเจ็ดสิบ
นี่ท่านผู้ชมค่ะจะกัดสีแบบนี้นะคะนี่กัดสีเท่าไหร่ป้าเขียว
เจ็ดสิบบาทเหมือนกันค่ะ
อืมเจ็ดสิบบาทท่านผู้ชมดูสิคะเป็นเป็นฟอร์มนะคะท่านผู้ชมนี่เขาโตมาเป็นแบบนี้นี่ท่านผู้ชมดูสินี่นี่ป้าเขียวเลี้ยงนอกตู้นะคะ
แม่ แม่
ไม่มีตู้นะนี่นี่ท่านผู้ชมดู ดูใบเขาจะกัดแบบนี้เลย นี่นะคะ สวยเบ้อเร่อแบบนี้เลยนะคะ นี่ท่านผู้ชมค่ะสวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ เป็นบอนลูกไม้ของป้าเขียวนะคะ
กอด้วย
ค่ะท่านท่านผู้ชมขามาสุดท้ายด้านนี้นะคะ ด้านในนี้เป็นสามกระถางร้อยนะคะป้าเขียวบอกว่าขอให้หยิบคะกันนะคะ
ยกเว้นต้นโน้นนะเออ
คะสีกันไปนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะตามรูป
เออแม่ค้าเลือกให้ค่ะสะฟอร์มสองต้นทุกกระเอ่อฟอร์มสองต้นทุกกระถาง
คือหยิบคะกันไป นี่นะคะสามกระถางร้อยนะคะท่านผู้ชมบ้านป้าเขียวนะนี่นะคะ
เออต้นนั้นไม่ได้นะ
ป้าเขียวบอกเบอร์ก่อนค่ะ
ศูนย์แปดศูนย์
ค่ะ
เก้าสี่ห้าเก้าแปดศูนย์สี่ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวป้าแมวทิ้งท้ายเบอร์ป้าเขียวให้นะคะท่านผู้ชม ถึงแม้ว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะป้าเขียวก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะมีแค่ลูกไม้เพราะป้าเขียวชอบเป็นลูกไม้นะคะท่านผู้ชม ส่วนไม้บ้านๆก็ยังผ่าหัวอยู่
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะรอบรอบหลังค่ะ
จ้ะนี่นะคะ บ้านป้าเขียวนะคะท่านผู้ชมค่ะป้าเขียวก็ยังมีอะไรนะป้าเขียวมีกวักพระพรหมขายไหม เห็นมีท่านผู้ชมอยากอยากอยากได้อยู่
กวักพระพรมมันยังเล็กอยู่นะไงมีสองใบอ่ะกวักพระพรม
ยังเล็กอยู่เหรอ ขายต้นเท่าไหร่คะกวักพระพรหม
ห้าสิบบาทเหมือนกัน
ห้าสิบบาทท่านผู้ชมที่ถามป้าแมวว่ามันมีกวักพระพรหมไหมมาซื้อบ้านป้าเขียวได้นะคะห้าสิบบาทเฮ้ยแล้วหกหลงอ่ะฟอร์มกอมาขายไหมน่ะ เท่าไหร่หยิบมาดูสิป้าเขียวสวยจังเลย
เอ้ยอันนี้เพิ่งเพิ่งกัดสี
อืม อืมสวยจังเลย
เพิ่งกัดสีหกหลง
มันเหมือนไอ้นั่นเท่าไหร่ป้าเขียว
ร้อยเดียว
อ่ะ
สองต้นมีหัวแล้ว
สองต้นมีหัวแล้วนะคะท่านผู้ชมป้าเขียวขายร้อยเดียวนะนี่นะคะท่านผู้ชมแล้วไก่เดชาฟอร์มกอล่ะ
ไก่เดชาก็ห้าสิบบาท
มายกมาเลยเอามาเลยสุดท้ายแล้วใช่ไหมเนี่ยฟอร์มกอใหญ่ๆเงี้ย
ใช่ค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมห้าสิบบาทนะคะหมดแล้วนะคะบ้านป้าเขียวนะ
อันนี้ก็ลูกไม้ไป
เออลูกไม้นี่มันจะสวยมากเท่าไหร่นะป้าเขียว
อันนี้ก็ห้าสิบบาทเหมือนกัน
ห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวโทรหาป้าเขียวนะคะป้าแมวขอสวัสดียามเย็น
อืม
กับ เอฟ ซี ทุกท่านขอให้มีความสุขกับบอนสีของป้าแมวนะคะสวัสดีค่ะ